เอาละครับก็ขอกลับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Garena Free Fire นะครับในวันนี้ผมก็จะมาแบบ นี่นะครับ สุ่ม skin ice wall ใหม่นะครับนี่ผมจะลองใช้งบแบบ200เพชรไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะซื้อ สัก10กล่อง เดี๋ยวผมจะซื้อไว้10กล่องนะครับ แต่ผมจะยังไม่เปิด เดี๋ยวเพื่อนอย่าเพิ่งเชิญ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันนะครับว่า10กล่องเราจะได้อะไรบ้าง เอานะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่1กล่องก่อนนะครับเฮ้ยกล่องเดียวได้หน้ากากเฉยเฮ้ยเกียร์กำนี้ไม่เกลือนะใช้ทันทีเลยเฮ้ยเกียร์กำไม่เกลือนะ เปิดอีกทีไอวอล3วันเปิดอีกกล่องไอวอลทาวอน เอาอีกกล่องนะฮะ นี่ได้หน้ากาก อะไรเนี่ยอุ้ยลองใหญ่ โอ้แอร์บอร์ดผมมีแล้วแอร์บอร์ดผมมีแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยได้กางเกงมาเดี๋ยวผมจะเปิดซีกล่องพร้อมกันเลยนะ เฮ้ยได้ชุดมาแต่เรายังไม่ได้ไอวอลถาวรเราต้องได้มา เดี๋ยวผมมีเอา50กล่องนะ ไอวอลต้องมา เฮ้ยทำไมผมไม่ได้ไอวอลดู เหลือ400เพชรไม่เป็นไรเอาอีก2กล่องไอวอลมาจริงด้วยได้มา2อันเลย เดี๋ยวเอาอีก2กล่อง ตรงนี้ไอวอลต้องมาไอวอลต้องมา ไอวอล เฮ้ยเกียร์กับนี้ไม่เกลือนะครับคนดูเฮ้ยได้มา2อย่างกระเป๋า เฮ้ยได้มาครบเซต เฮ้ยใช้ทันทีครับจังหวะนี้ใช้ทันที ไปเดี๋ยวผมจะเข้ามารีวิวในโหมดนี้ให้ทุกคนดูนะครับ เมื่อกี้ผมกดใช้แล้วนะ โอเคครับจังหวะนี้เราก็มาเข้าในเกมแล้วนะครับ เอาละครับคนดูจังหวะนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแบบ รีวิว skin ไอ้ว่าทุกคนดูนะครับนี่ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวแป๊บนะครับ นี่ เดี๋ยวมันจะแบบรีวิวในโหมดนิดนึงให้ทุกคนดูเลยนี่คนดูมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ยังสวยครับคนดูเดี๋ยวเราลองเขายิงก่อนแป๊บนึง นี่ skin ไอ้ว่ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กิจกรรมนี้ไม่เกินนะครับคนดูแบบโคตรคุ้มเลยเอาจริงโคตรคุ้มเลย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ ผมหมดไปไม่ถึง500เพชรอะคนดูเฮ้ยจอค้างเฮ้ย เป็นไรวะเฮ้ยจอค้าง เฮ้ยทำไมจอมัน เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยทำไมจอเป็นแบบนี้ โอเค ยังไม่กลับมาเป็นปกตินะ มันต่อไป90เดี๋ยวมือเปียก โอ้โห คนดูผมก็เล่นในโทรศัพท์นะครับถ้าแบบผมไม่หดก็ต้องขอ เฮ้ย กิจกรรมนี้ไม่เกลือนะครับคุณดู เฮ้ย เนี่ยหนูแอลแบบโคตรสวยเลย ก็มาเดียครับ จังหวะนี้ ป้องเขาให้ไม่โดน เฮ้ยจอเป็นไรเฮ้ยเดี๋ยวล่างไม่ค่อยไปคนดูเดี๋ยวมือเปียก เฮ้ย ยิงไม่โดนงี้อะไรมา ตอนนี้ อยู่ไหนนะครับเนี่ย อัดตัว เฮ้ยเก็บสุดท้ายเข้าหัวนะน้องชายเข้าหัวนะ เอานะครับคนดู skin ในวอลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแบบผมจะให้ไปดูแบบคอลเลคชันอื่นนะครับแบบ นี่กระเป๋าสะพายแบบซีซั่น13นะครับ รูปร่างหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับนี่กระเป๋าหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ กระเป๋าหนึ่งก็จะประมาณนี้กระเป๋าสองจะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกระเป๋าซีซั่น13เป๊ะนะครับแต่แบบแค่แบบสีมันไม่เหมือนกันแค่แบบ GM เอาใส่สีเปลี่ยนสีเป็นสีอื่น นี่ซึ่งมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่แล้วก็ แอร์บอร์ดนะครับแอร์บอร์ดนี่เป็นสีม่วงนะครับซึ่งที่ผมได้เมื่อวันจะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินนะฮะที่มัน จะเป็นแบบนี้ซึ่งที่ผมได้เมื่อกี้มันจะเป็นสีม่วงนี่ อ๋อสีมันต่างกัน แต่มันก็สวยเหมือนกันทั้งคู่แหละ แล้วแบบชุดส่วนชุดนะครับนี่ ผมยังไม่ได้รีวิวหน้ากากเลย นี่หน้ากากมันมีหลายอย่างนะครับนี่ซึ่งที่ผมได้มาเมื่อกี้นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ แล้วก็หน้ากากสีขาวนี่ เฮ้ยสีขาวเฟี้ยวเท่ นี่แล้วก็หน้ากากอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับส่วนเสื้อก็ นี่ ประมาณนี้เลย นี่แล้วก็กางเกงด้วยนะครับนี่ พวกกางเกงเสื้อกางเกงโคตรที่โคตรเฟี้ยว เดี๋ยวผมจะแบบรีวิวแบบใช้ตัวละครผู้หญิงต่อนะครับ เดี๋ยวเป็นตัวละครแป๊บนึงใช้เคนนี่ละกัน ผมไม่รู้นะครับว่าหน้ากาก ผู้หญิงมันจะใส่ได้หรือเปล่า ผู้หญิงใส่ได้ไหมเอ่ยเฮ้ยผู้หญิงก็ใส่ได้นะครับนี่คนดู โคตรเฟี้ยว เท่ แล้วก็ชุดนี้ชุด แล้วกางเกงด้วยเมื่อกี้ผมได้ครบทุกเซตทุกอันนะครับนี่ ยังมีอีก นี่มันก็ยังเป็นมันนี้นะครับนี่ตัวหน้ากากอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งของในนี้ผมมีครบหมดแล้วนะครับนี่ เฮ้ยคนดูมีครบหมดแล้ว อียังเอา โอเคครับเมื่อกี้มันอาวุธมีอาวุธด้วยเหรอคนดู อาวุธไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว นี่ไง ระเบิดอ๋อไม่ใช่ดิไอบอดี นี่ไอบอจะประมาณนี้เลยนะครับนี่ เฮ้ยคนดูแบบ skin ไอบอเมื่อวานผมก็ได้ skin ไอบอมาใหม่เหมือนกัน นี่มันจะเป็นประมาณนี้เลยนี่ นี่โคตร สวยสวย นี่รีวิวแบบเฮ้ยเท่ สามหัวกะโหลก นี่หัวกะโหลกหัวกะโหลกดูชัดๆนะครับคนดู ดูชัดๆสวยๆเลยแบบนี้เลย แบบนี้เลยสวย นี่ เอางี้นะครับแบบทางนั้นผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับหากใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพจผมไม่มีแล้ว โอเคบ๊ายบายครับรักจุ๊บๆ